โอเคครับ
ต้องโปรโมทก่อน
ก็เหมือนจะแข่งเลยนะฮะ
พี่กิมจิทำช็อกนะฮะ
ครับนะ ตอนแรกนึกว่าจะแข่งตอนบ่ายบ่ายโมงนะ
ครับผม
พี่กิมจิบอกไม่รอเลยครับ โดนเผาไปตะกี้นะ พี่กิมจิบอกขอแข่งเลยแล้วกันนะ
เห็น
โอเคครับ ตอนนี้ครับ ฟันธงรอเลยรอเลยกัน เดี๋ยวเปิดให้ทายผลนะสำหรับใครที่จะทายนะ
ครับ
ผมรอลุ้นกันอยู่แน่นอน
Immortal ฮะ Immortal แน่นอนรอบนี้
ครับรอบนี้ครับ Immortal ครับ ชนะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเปิดโหวตให้ เออเข้ามากันอย่างนี้เลยนะ
อยู่ก็มา
เออนะอยู่ก็มานะครับ Tanks Asia ฮะ เอออ่าเปิดโหวตให้ก่อนนะ Immortal ฮะ
ครับ
โอเค เปิดโหวตให้แล้วนะครับนะฮะ
ดูฟอร์มกันก่อนนะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ใช่ครับ
เวลามีกี่สิบนาทีเนี่ยเปิดโหวตไว้แล้ว
อืมผมงงเลยนะ เออแข่งตามเวลานะ โอเคครับ
แต่ว่าอ่ารอบนี้เป็น อ๋อไอ้ด่านด่านไม้ใช่ไหมก็
ใช่ฮะด่านที่ตะกี้เองที่ไม่ที่ไม่ยึดใครยึดตรงกลางได้ชนะนะ โอเคนะ Immortal นี่มาจากประเทศเอ่อเวียดนามนะครับ ส่วน เอ วี เนี่ย
เอาเวนเกรด
เอาไอเกรดเนี่ยมาจากประเทศอะไรไม่รู้นะ
แล้วก็เหมือนจะโดนลุมสามอยู่นะฝั่งนั้นกำลังจะถอยไหมฮะ
ครับ ตามสถิติของการแข่งขัน ที จี พี แอล เรานะครับ ทีมสีฟ้าชนะแน่นอนครับ
แน่นอนครับผม
แล้วก็ใครได้เกมแรกนี่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวก็รู้ดูกันเองนะนะครับทายไปเลยครับ สีฟ้าครับนะ คุณขนมวงไอทีนะ บอกว่าทายอะไรดีครับ ทายสีฟ้าครับนะ
ครับผมใช่ครับ
นะ
อ่าพยายามจะแซะก้อนหินนะ
ครับ
อืม
นะฮะ
ยังยึกยักอยู่นะยังดูเชิงกันอยู่นะ พยายามจะยึดตรงกลางให้ได้นะแล้วเหมือนจะขึ้นไปไม่ขึ้นนะยังอยู่ที่เดิมนะ ส่วนทางอเวนเกตนะ เอ จี เอ วี แล้วกัน
ครับขอขอบคุณหน่วยข้อมูลของเรา
เอ วี
มีคนบอกว่าอ่าแอดวันการ์ดนี่ครับ น่าจะมาจากประเทศออสเตรียนะฮะออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรีย
คุณนิพัฒน์นะ thank you มากครับผมนะคาริโอเป้นั่นเองนะ
นิติพัฒน์ นิติพัฒน์
นะ
ครับ
นี่ครับ
ยึกยักอยู่เนี่ยยึกยักอยู่นี่แต่ว่าเห็นกันแล้วนะ เห็นกันหลายหลายหลายคนแล้ว
ครับ ใช่ฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการรับชมนะนอกจากจะรับชมทางด้านของสตรีมมิ่งแล้วแล้ว ยังสามารถจะรับชมทางผ่านมือถุงมือถือหรืออะไรได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่อยู่ด้านนอกด้านนอกอย่างเงี้ยก็ดูนี่ฮะผ่านอย่างนี้ได้นะแข่งกันอยู่ผมไม่เห็นว่า
ดูจริงๆครับ
แข่งกันดูจริงๆ
ระวังร่วงนะครับ
เออ
ครับ
นะมันสามารถที่จะดูกันได้นะ
แล้วก็มีการยิงกันแล้วนะ แต่ว่ายังไม่โดนครับ แต่ว่าเป็นฝั่งที่ฝั่ง เอ วี ที่โดนยิงไปก่อนนัดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ถอยกลับมาครับ แล้วก็เป็น Immortal ก็เอาเพื่อนมาเสริมอีกหนึ่งคันนะแล้วตัวเอง
ต้องดูว่าใครยึดตรงกลางได้นะฮะ
แล้วหายไปจากหน้าจอครับเอาโผล่มาแล้วเจอกันแล้ว
ครับ หายไปไหน
อ่าเข้ามาประชิดแล้วฮะเอาเอ
ครับ
วี มายืนจ่อๆเลยนะมา มีเพียงแค่ก้อนหินบางๆก้อนเดียว
ครับผม
ยิงกั้นไว้อยู่อะ
นี่ครับแล้วอ้อมมาสองคันครับข้างหน้าคันข้างหลังคันนะจังหวะนี้
เอาเอาแล้วมัน ยืนให้เขายิงเนาะไม่ไม่ไปอ้อมหินแม่เลยนะอ๋อสองนัดแล้วฮะสองนัด ควันขึ้นแล้วฮะ อ๋อตอนนี้เบียดกันอยู่แล้วก็เป็น รู้เลยครับ
ครับ
ดับไปก่อนแล้วหนึ่งคันครับของอ่าเอาเว้นเอาเว้นเกรดดับไปแล้วฮะ
ใช่ครับ ก
กาดเอาเว้นกาดแล้วกัน
็ ก็เป็นกราดนะฮะ
กาดกัน
เป็นกาดเป็นกราดนะฮะ
ครับ โดนอ้อมนะฮะโดนอ้อมแล้วฮะไม่รู้จะรู้ตัวไหมฮะอ่ารู้รู้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับโดน
แล้วอ้อมมาสามคันจังหวะนี้ครับขึ้นมาข้างหลังแล้วก็ลุมยิงเรียบร้อยไปเลยครับผมนะ
สามคันเลยฮะ สองคันแล้วฮะ ได้เปรียบแล้วนะฝั่งนี้ได้เปรียบเต็มที่แล้ว
ใช่ครับโอ้โหนะ
ก็ฝั่ง Immortal ก็ได้ยึดไอ้นั่นได้ละยึดตรงกลางได้แล้วฮะก็ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยครับ
ครับ
ฝั่ง เอา เอ วี ก็ถอยหลังกลับมาแล้วไม่ไปไม่ไม่ไหวแล้วตั้งหลักกลับไปกลับไปตั้งหลักใหม่
ครับ ก็ตอนนี้ทางด้านของทีม Avantgarde นะครับเสียเปรียบนะ โดน Immortal เนี่ยเก็บไปถึงสองคันด้วยกันครับโอ้โหนะ นี่ครับมันสุดยอดจริงๆแล้วนะ
ครับผม
<coughs>
อยู่ที่ชายหาดนะชายหาดเจอกันอยู่ปิงปิง
ครับ
อืมอืมอืมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะอ๋อมามีคันนี้ใช่ไหมพังแล้ว พังไปแล้วนี่คันนั้น อ๋อยังไม่พังนะยังอยู่
ครับ
อยู่ที่เดิมอยู่ฮะยังมีการปะทะกันอยู่นะจุดเดิมเลยเมื่อกี้แล้วก็เพิ่มมาอีก สองคันฝั่ง เอ วี เพิ่มมาเอามาจอดที่เดิมเพิ่มสองคัน
และหัวหาดตอนนี้ด้านบนครับก็ตกเป็นของทางด้าน Immortal ไปแล้ว
อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม
ครับ
ไม่ไม่ ไม่พาราเลย นะครับอยู่บนเขานี่ได้เปรียบสุดครับแต่ว่าก็ยังโดนยิงอยู่นะแต่ว่า ทางทางข้างล่างก็ยังล้อมอยู่แล้วโดนโดนล้อมเหมือนจะโดนล้อมไหมฮะ
ครับ
เริ่มเริ่มตีขนาดล้อมอ่าแล้วดับไปแล้วหนึ่งคันฮะฝั่ง ฝั่งอเวนการ์ดดับเพิ่มไปหนึ่งคันแล้วก็
ครับเอ๊ะจบ
เอ่อฝั่ง Immortal ก็เพิ่งเสียไปคันเดียวนะ
ใช่ครับ แล้วนี่ฮะเข็นเข้ามา
สาม
เอ วี เข้ามาในวงล้อมเลยสองต่อหนึ่งเข้ามาตรงกลางอย่างโหดแล้วก็โดนยิงตายไปครับเหลืออีกแค่สองคันเท่านั้น
เอา หกต่อสองฮะอ่าแล้วนี่กำลังโดนลุมอยู่เหมือนกันนะฮะก็โดนลุมมาสองหนึ่งครับวิ่งมาครับแล้วเหมือนจะพังแน่นอนแล้วครับ
นี่ครับ แล้วครับ
เหลือ เหลือคันสเกลคันเดียวนะทำอะไรไม่ได้มากแล้ว
ใช่ครับ
พยายามจะบุกบ้านนะเข้าบ้านไปหาอะไรกินนะก็ ลงคะแนนไปเลยครับสีฟ้า
ใช่ครับ อย่างที่บอกนะสีฟ้านะ
สีฟ้าและยิ่งเป็นสีฟ้าชนะเกมแรกนี้โอ้โหจบแล้ว
เออ ครับ อีกแค่หนึ่งตัวนะ มาดูว่าอ่า strategy ครับนะ logic
ครับผม logic
ตรรกะ
แต่การนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่า
อ่าไสยศาสตร์นะฮะ
ครับผม
หรืออะไรทุกอย่างที่เราเคยเนียนไว้นะ มันจะเป็นจริงตามนั้นหรือไม่นะ
ครับผม
นะครับ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วฮะโดนดักยิงไปแล้ว
ก็เป็นอันว่าทางด้านทีม Immortal นะ
ชนะไปก่อนเกมแรกครับ
ชนะไปก่อนนะ เกมแรกครับโอ้โหไวเหลือเกินนะ
วันนี้สีน้ำเงินนี้ชนะมาหกเกมรวดแล้วนะยังไม่แพ้เลยนะ
ใช่ อย่างที่บอกว่าสีน้ำเงินมัน ชนะฮะเออ
ครับผม
สลับหน้าจอหน่อยเหรออ่ะ พี่กิมจิเขาคงจะรู้ตัวว่าโดนเราเผาแล้ว
เบื่อ
สองคนนั้นใช่ไหมนะที่มานี่เรานะ
acting เพิ่มเลยนะพอโดนเราแคปจอไป
โอเค ครับ
มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะ
ครับ เราเราบอกพี่กิมจิตรงตรงนี้เลยเราเยี่ยมมาก <laughs> นะเราขำๆนะฮะพี่กิมจิอย่ามาถือโทษโกรธเรานะ
ครับผม
ถ้าไม่พอใจอะไรมาหลังไมค์กับผมได้นะเจอกันหน้าวัดจงวัดแจ้งเลยเดี๋ยวเอาตะบองตีกันเลยก็ได้นะครับนะหรือจะไปทุ่งไหนก็ว่ามานะฮะโอเคนะ
หลังไมค์ได้ ครับผม